นะครับได้ร่วมบุญร่วมกุศลกันเต็มที่ พี่น้องเราต้องการที่จะใส่บาตรนะครับยังไม่มีที่ก็ เดินมาทางด้านทิศเหนือของศาลาการประเรียนนะครับเพราะว่าพระคุณเจ้าท่านก็จะวกขึ้นมาที่ ด้านทิศเหนือนี่แหละแล้วก็จะขึ้นบันได ทางด้านทิศเหนือของศาลานะครับเพื่อที่จะ ขึ้นสู่อาสน์ในขั้นตอนต่อไป เดินบิณฑบาต เกือบจะ สุดท้ายแล้วเนาะเกือบเข้ามาใกล้แล้วตอนนี้หลังจากที่พี่น้อง ได้ใส่บาตรเสร็จก็คงจะพระคุณเจ้าท่านจะเดินขึ้นมาด้านบนนะครับก็เรียนเชิญเลยเนาะขึ้นง่ายสะดวกสบายแล้วก็สถานที่กว้างขวางให้พี่น้องเราได้นั่งตามสะดวก บนศาลาการประเรียนของเราเย็นสบายพระคุณเจ้าท่านก็ บิณฑบาต จะขึ้นมาเป็นบางส่วนแล้วให้ท่าน ได้ ในเรื่องของการ พักผ่อนนะครับท่านพักผ่อน เย็นๆสักก่อนเพื่อที่ ให้ พี่น้องเราเตรียมนะครับเราเตรียมที่จะ ในส่วนของไหว้พระรับศีลหลังจากนั้นก็จะได้ถวายพระทหาร
ติมายังพันเตวิสุงวิสุงรักนาทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมยังภันเต
อิมานิมยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปริวารานิ
สะปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนสยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตาน
ภัติตานิ
สัปปริวารานิ
สะปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี
กระทั่งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
้ แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงร
ขอัพระภิกษุสงฆ์จงรับ
บ ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กระของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์
เพื่อประโย ชน์เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แด่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลและนานเทอญ
คนนะครับที่โปรดทราบแล้วก็ เราจะเป็นภาพ สิ่งไหนขาดตกบกพร่องนะครับก็ต้องขออภัยนะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับรับประทานอาหารนะครับ กันได้นะครับ ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่าน นะครับที่มาร่วมกันทำบุญ นะครับถวายสังฆทานบริเวณโดยรอบ นะครับ